ปลา ไอ้นั่น
ปลาผัดชา
ไม่ใช่พัดชา
ปลาผัดขึ้นฉ่าย ส่วนนี้คือเป็ด อยากบอกทุกคนว่า มีปูผัดผงกะหรี่ จาน เพราะว่าเขาบอกว่าไม่ต้องไปเยาวราชแล้วที่เชียงรายก็มีสาขาที่120ใช่ไหม
สาขาที่120
ทุกคนใครมาเชียงราย อย่าลืมอันนี้เขาเรียกสันโค้งน้อยเนาะ
ใช่ค่ะ สันโค้งน้อย ตรงข้ามกับซอย2ลาดโยธา
นี่ในนั้นเขาก็บอกงี้นะสันโค้งน้อยตรงข้ามกับซอย2ราชโยธาแต่ตรงนี้ก็จะเป็นบะหมี่ฮองเฮา ของหวานบะหมี่ฮองเฮา วออ้าย
มันมีตรงนั้น
อันนี้มันมีอะไรเป็นส่วนผสมบ้างจ๊ะ
เมนูนี้ของเราตอนนี้จะเหลือแค่ไข่มุกนะคะเพราะว่าตัวทาโร่บอลอะยังไม่มาเลย
อ๋อ อ๋อมีแปะกล้วยมีอะไรแนะนำบ้างนี่ อะไรอร่อยแล้วที่อยากกินอีกอย่างคือโอ้นี่อะไรนี่ ไอศครีมไข่เค็ม
อันนี้อร่อยนะคะเป็นซาลาเปาค่ะเป็นไส้ครีม มันจะราดด้วยนัวไข่เค็มค่ะ
อืม อืม แต่อยากได้อันนี้ซาลาเปาทอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีบัวลอยน้ำขิงเดี๋ยวต้องถามลุงว่าลุงอยากกินอะไรแต่ที่แน่ๆพี่เอาอันนั้นหนึ่งอย่างแล้วเนาะแล้วก็อันนี้ปลาท่องโกใช่ไหม
ใช่ค่ะจะมีดิฟสังขยาละสังขยาใบเตยแล้วก็อันนี้ค่ะไข่เค็ม
อืมอันนี้คือเซตอะไรคะนี่
อันนี้จะเป็นเซตสามชุดค่ะเซตโปรกระเทยค่ะ
โอ้เราจะกินเยอะไปเราเอาอันนี้หนึ่งนี่หนึ่งละ
อันนี้จะเอาเป็นรวมไส้เลยใช่ไหมคะ
ใช่รวมไส้ค่ะเดี๋ยวลุงเอาของหวานอะไรดีเนาะของหวานอะไรแนะนำบ้างอะไรอร่อย แต่เราสามารถเลือกที่นี่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราสามารถเลือกเครื่องเองก็ได้
ของหวานก็แนะนำเป็นพวกทับทิมกรอบค่ะเพราะว่าทำใหม่
อืม
วันต่อวัน
ทับทิมกรอบ
ใช่
ของลุงเขาจะมีข้อจำกัดว่าอะไรกินได้บ้างเนี่ย อันนี้เป็นอะไรลอดช่องอะไรไอศครีม
อันนี้จะเป็นลอดช่องกับขนมปังค่ะแล้วเราก็ราดด้วยตะโหนดค่ะ
อืมอันนี้
อันนี้จะเป็นหลงควันเทียนค่ะ
เออเอานี้ดีกว่าให้ลุงอย่าง
ไอติมหลงควันเทียนนะคะ
โอ้ดูน่ากินหมดเลยเนาะ เมนูอร่อย
ลองมานะคะ
ใช่ค่ะ น่ากินหมดเลยนี่ เราไม่ต้องไปถึงเยาวราช
แล้วก็จะเอาซาลาเปารวมไส้นะคะ
จะ2 เดือนแล้วร้านน่ารักมากเลย
ซาลาเปารวมไส้
โอ้ร้านสวยจริง มีของน่ากินทั้งนั้นเลยดู น่ากินน่ากิน มีบัว แปะก๊วย เยาวราช ไม่ต้องไปถึงเยาวราชนั่นบอกเดินเข้ามาอย่างนี้ โอ้โอร้านหอมจังเลย โอ้สวยดีเนาะมุมนี้
คนเราก็ยากได้เนาะ
นี่สวยไหม
อืม
โอ้
มากินเลย
ร้านหอมร้านมากินตามจะหายากเลยมันกับคน รุ่นไปกินข้าว
มันได้
เฮงปังพวก
อืม รุ่นทำจะ บัวให้
我爱你 feel แบบมาอยู่จีน ร้านน่ารัก
มัน
ฮะ
มัน
ดูก่อนดูก่อนว่า นี่ มีหอมทอง ส่วนนี้ ซาลาเปาทอดโอ้ อันนี้เรายังไม่ได้รีวิวเลยมีคนกิน <laughs> กินอย่างเดียวเลยอันนี้บัวลอยอบเทียนหอมมากเลย อร่อยมากเลยทุกคน ฮะ เนี่ย เป็นของหวาน อีกอันหนึ่งเรียกว่า เป็นของหวานมีของ รวมไส้ วันนี้เราจะไปกินที่ MK สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ ลุง Sook Sj พาเที่ยวพากิน
อะไรนะซอย
อยู่เจียงไฮ้เนาะ
ราชโยธาซอย2
อยู่เจียงไฮ้ลาดโยธาซอย2พิกัด วัดไหนก็
วัดเชตุพน
เชตุพนก็จะเงียบๆนิดนึง สันโค้งนี่มันมีหลายซอยเนาะ เรากำลังจะพาไปกินข้าว ที่ร้านเหม่งจ๋ายโภชนา เตยมาเตยมาเตยมา ร้านเหม่งจ๋ายโภชนาเนาะ ลุงอยู่ตรงนี้ค่ะ เหม่งจ๋ายโภชนา อาหารจีน เปิ้ลจะมีกุ๊ก ทำเอง ต้องรอนิดนึง อันนี้เรามาตอน ทุ่ม ลูกค้าเยอะ เราก็เลยจองสั่งไว้แล้วเราก็ไปเดินแล้วก็กลับมาใหม่ ร้าน เขาเรียกว่าอะไรนะลุงสันโค้งน้อยใช่ไหม
อืม
สันโค้งน้อยเข้ามาซอยวัดเชตุพนเนาะ
อืม
สันโค้งน้อยแล้วก็เข้าซอยมาวัดเชตุพนก็จะเจอร้านนี้ อาหาร เป็ดย่างด้วย ร้านโล่งๆ เดี๋ยวเราจะพามา ร้านเมืองจีน ห้องน้ำนะคะนี่ ห้องน้ำผู้หญิงผู้ชายเข้าได้หมด ใครอ่านภาษาจีนออกบ้าง ห้องน้ำผู้หญิง หนังสือจีนทั้งนั้นเลย เชฟมาจากเมืองจีนมั้งเนี่ย เป็ดย่าง มีเป็ดย่างด้วย ร้านก็จะ ประมาณนี้ เรามาดึกนิดนึง ร้านเหม่งจ๋าย <laughs> สะดุดรักสะดุดลม <coughs> ชื่อจีนจีน เหม่งจ๋าย โภชนา เดินเข้ามา เมื่อกี้เรามาแล้วคนมันเยอะ แล้วเราก็สั่งไว้แล้วเราค่อยมากิน ร้านปิด 4 ทุ่มไหมเนาะ
อืม ปลาไอ้นั่น
ปลาผัดชา
ไม่ใช่พัดชา
ปลาผัดขึ้นช่าย
อืม
ส่วนนี้คือเป็ดย่าง
น่าอร่อย
เป็นไงบ้าง ยังไม่ทันกิน อร่อยนี่คืออะไรนะ ปลาผัดชา
อืม
ดูน่ากินเนาะ เขาเชฟก็จะมีคนเดียวกุ๊กเนาะ พ่อครัวเนาะ ก็จะทำจานต่อจาน ถ้าใครมาต้องอดทนรอนิดนึง ถ้าใครชอบอาหารสไตล์จีนๆเนาะ ของจีน
เข้าปากไปแล้วถึงจะรู้ว่ารสชาติเป็นไง
อร่อยใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวชิมนี่ก่อน นี่เป็ด อันนี้ ขิงลองอ่ะเข้าปากนะ เราต้องชิมขิงก่อน เป็ดย่าง อร่อย เดี๋ยวมันจะมีอีกอย่างหนึ่งเราสั่งอยู่3อย่าง เดี๋ยวจะมีปูผัดผงกะหรี่ อยากบอกทุกคนว่า ปูผัดผงกะหรี่ จานเบ้อเร่อ กินหมดไหมนี่ จานใหญ่มาก คุณลุงลองชิมดูสิ ปูเป็นปู น่าอร่อยเนาะ
อืม
แค่กินอย่างเดียวคลุกข้าวก็อร่อยแล้วเนี่ย ดูคนกินหน่อย เข้าปากแล้วเป็นไงบ้าง?